ทู้ปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมา ล้างฝาเจลล้างหน้ากัน เปิดฝาเจลล้างหน้าออก ตรงนี้ หมุนฝาเจลแบบนี้ครับ เปิดออกมาแล้ว ก็จะใช้น้ำล้าง ฝาปิดขวดเจล ใช้แปรงขัดฝาเจล ตรงนี้ ทำไมนะหรอ และแล้วฝาเจลล้างหน้าของเรา ก็สะอาดใส ปิ้ง ติดตามรับชมทู้ปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ